อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนามามิ
นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติปิ โส
ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวา ติ
องค์ใดพระสัมพุทธ
สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกะเรนมาน บ่มีมนมีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนธกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอคกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุข เกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิทจักร สุจรัต วิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบ ประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจหยาบ สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โล กได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนมน้อม ศิรกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธการุณยาภาคนั้น นิรันดร
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีการณีโย อนุตตรังปุญญังเขตังโลกัสส ติ
สงฆ์ใดสาวกศาสดา
รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบรรลุทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกาย และเกิดพิบูลพูนพ้น สมยาเอารถทศพล มีคุณอานนท์ อเนกจะนับเหลือตา ข้าขอนบหมู่พระสราพกทรงคุณานุคุณประดุจรำพัน ด้วยเดชบุญข้าพิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรสัย จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ
พาหุง
สหัสสมภินิมมิตสาวุธันตังคีเมขลังอุทิตโครสเสนมารังคานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยสิทธินิจจัง
ปางเอือพระองค์ปรมาพุทธ
พระวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมาธินโพธิบัลลังก์ ขุนมารสหันสภาหุภา หุวิชาวิชิตขัง ขีคีริเมขลปะทัง คาชะเหียมกระเฮิมหาน แสงเสกสราพุทธประดิน กาลคินจะร้อนราน รุมพลพหล พยุหปาน พระสมุนทนองมา หวังเพื่อผจญวรมุนินทสุชินนราชา พระปราบพหล พยุหมา ละมะเลืองมาลายสูน ด้วยเดชะองค์พระทศพล สุวิมลไพบูลย์ ธานาธิธรรม วิธิกุล ชนะนองมโนตาม ด้วยเดชะสันจวัจนะ และนามา มิองค์สาม ขอจงนิกรพระสยาม ชัยสิทธิทุกวัน ถึงแม้ จะมีอริวิเศษ พระเดชะเทียมมาน ขอไทยผจญพิชิตภัณฑ์ อริแมนมุนินทร
กราบนมัสการพระอาจารย์ วันนี้จะมาอ่าน
อานิสงส์การสวดมนต์ ผู้ที่สวดมนต์ด้วยความตั้งใจจริงแล้ว ย่อมได้รับอานิสงส์ มีดังนี้ค่ะ 1. สุขภาพดี เพราะการสวดมนต์ด้วยการออกเสียงนั้น จะทำให้ปอดของเราแข็งแรงและทำงานได้ดีขึ้น 2. คลายความเครียด เพราะเวลาที่เราสวดมนต์จิตใจจะจดจ่ออยู่แต่กับบทสวด จึงไม่ทำให้คิดเรื่องเครียด 3. เพิ่มพูนศรัทธาในพระรัตนตรัย บทสวดแต่ละบทจะระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย เมื่อสวดบ่อย จิตใจก็จะแนบแน่นอยู่แต่กับพระรัตนตรัย จิตใจอ่อนโยนมีเมตตา ขออภัยค่ะ จิตใจอ่อนโยนมีเมตตา การที่เราแผ่เมตตาหลังจากที่เราสวดมนต์นะคะ มันจะทำให้เหมือนเรามีความปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย เป็นการ อุบายกำจัดความโกรธในใจให้เบาบางและลดน้อยลง 5. เกิดความเป็นสิริมงคลค่ะ เพราะการสวดมนต์เป็นการทำความดีไปพร้อมทั้งกายวาจาใจ พูดดีทำดีคิดดี ย่อมเกิดสิริมงคลแก่ตนเองค่ะ
1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 ฟังกับ 1 2 3 อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สังฆังนามา มิ
สังฆังนามา มิ
นะโม
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะ
อิติปิโส
ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวา ติ
องค์ใด พระสัมพุทธ
สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกะเลสมาน บ่มีมน มีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณาดังสาคร โปรดหมู่ประชา กร มาละโอคกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุขเกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิทจักรสุจรัตวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจหยาบ สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนมน้อม ศิลากล่าวบังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยาภาพนั้น นิรันดร